ก็สวัสดีนะครับสำหรับวันที่ สาม เดือนสองนะฮะ เวลาตีสี่สี่สิบเจ็ดนาทีนะครับก็วันนี้นะฮะ มาวิเคราะห์ทองคำให้นะครับแล้วก็วันนี้เป็นวัน Non-Farm ด้วยนะครับ ก็ จะมาไล่โครงสร้างให้ก่อนนะครับใน เอช โฟร์ นะฮะว่า Swing High และ Swing Low เขาอยู่ตรงไหนนะครับสำหรับ เขาเบรกตรงนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนดูนะฮะ เขาเบรกตรงนี้ไปนะครับแล้วก็แสดงว่าตรงนี้ครับเป็น low ที่ทำให้ แรง ส่งกราฟขึ้นไปนะฮะทำให้ break of structure นะครับ break of structure ก็คือทำลายแนวต้านนะครับก็ นี่ฮะตรงนี้ครับ ก็แสดงว่าตรงนี้ครับเป็นการอะไรนะฮะเป็น high นะครับนี่เป็น high นะฮะ เป็น high เพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่ฮะเขา หลุด low แรกที่ส่งขึ้นไปตรงนี้นะครับนี่ฮะเขาเบรกตรงนี้ไปนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับนี่เล็กๆตรงนี้นะฮะ แล้วเขาก็ หลุดลงไปนะครับ แต่ยังไม่หลุดแนวที่ swing low นะครับ swing low ที่ล่าสุดเลยนะครับ swing low ล่าสุดในระดับ เอช โฟร์ นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับสำหรับ swing low ล่าสุดนะครับถ้าหลุดลงไปนะครับในวันนี้นะฮะถ้ามี non-farm แล้ว ข่าวนะครับหลุดลงไปนะฮะเดี๋ยวอนุญาต ใส่ก่อนนะครับนี่คือกรอบของเขาครับที่เขาจะวิ่งนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะฮะ นี่ครับถ้าเขายังไม่หลุด หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับก็แสดงว่าไงฮะ ลงมาแล้วไม่หลุดนะฮะหรือว่าแฉลบนิดหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าปิดแท่ง H เอช โฟร์ นะครับปิด เอช โฟร์ แต่ว่า เป็น pin bar ขึ้นไปนะครับแสดงว่าเขายัง CHoCH ยังเขายังเบรกลงไม่จริงนะครับหรือว่า เอส เอ็ม ซี ก็ Change of Character ไม่จริงนะครับก็แสดงว่าเป็นอะไรนะฮะ อ่ะหรือว่าเป็นแบบนี้นะฮะลงมานะครับทะลุลงมานะครับแต่ แต่ว่าเขาปิดนะครับเขาปิดเป็นแบบ pin bar แบบนี้นะครับนี่ฮะเป็นแบบนี้นะฮะก็แสดงว่ายังไงฮะเขา ยังปิดไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับและอาจจะมีแรงดันตัวขึ้นนะครับดันตัวขึ้นนะฮะ มีสองกรณีครับดันตัวขึ้นไปที่อ่าอาจจะไปที่ high ตรงนี้ก่อนนะครับอ่า อาจจะไปตรงที่ high ตรงนี้ก่อนเช่น อ่ะหรือว่าให้ไป high เดิมเลยแล้วกันนะครับอ่ะให้ไป high เดิมเลยแล้วกันนะครับอ่ะ นี่คือในกรณีที่อ่า scenario ที่อ่าปิดเป็น pin bar นะครับอ่ะแล้ว scenario ที่สองยังไงดีครับก็ปิดเป็นแท่งแดงเต็มๆแบบนี้นะฮะอ่ะ หรือว่าหลุดเป็นแท่งแดงแบบนี้นะครับอ่าแสดงว่ายังไงฮะ ผมยังไม่ sell ตามนะครับผมยังไม่ sell ตามแสดงว่าเขาเกิดอ่า CHoCH นะครับเขาเกิดอ่า change of character ไปนะครับหรือว่า break out นั่นเองนะครับ change of character ไปนะฮะ ก็แสดงว่านะฮะแสดงว่าเขาต้อง ลงต่อนะครับลง ลงนะครับผมยังไม่ sell ตามนะครับแล้วเขาจะนะครับเขาจะดันตัวขึ้นมานะครับนี่ลงไปก่อนนะฮะ แล้วเขาก็ ไปหา supply นะครับ supply อยู่ตรงไหนนะฮะ สมมติว่า supply เราต้องไปที่ เอช วัน นะครับสมมติว่าหลุดแล้วนะครับเราไปที่ เอช วัน ดูนะฮะ ว่า supply เขาอยู่ตรงไหนนะครับ สมมติว่าตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับก่อนขยับก่อนอ่ะ สมมติว่าเขาหลุดเป็นแท่งแดงยาวนะครับแดงยาวนะฮะใน เอช วัน นะครับนี่ฮะทุกท่านดูนะครับหลุดเป็นแท่งแดงยาวอันนี้คือในกรณีที่ไม่หลุดนะฮะ ไม่หลุดก็เป็น pin bar นะครับ แล้วเขาก็จะขึ้นไปหา supply ก่อนนะครับ supply อยู่โซนไหนนะครับอ่าสมมติว่าหลุดนะครับหลุดก็ขึ้นมา supply นะฮะ อ่าโซนแรกโซนนี้นะครับโซนที่เขาจะอ่าอะไรนะครับโซนที่เขาจะขึ้นไป หา supply ทดสอบ supply นะครับโซนที่หนึ่งครับนี่ฮะแล้วเขาก็นะฮะ เขาก็จะทุบลงมานะครับเขาก็จะทุบลงมานะฮะ แต่ถ้าจะเป็นขาลงจริงนะครับ ถ้าเป็นขาลงต่อนะครับเขาต้องหลุด low นี้นะครับต้องเป็นแบบนี้นะฮะถึงจะเรียกว่า confirm ว่าลงนะครับต้องทำลาย low ตรงนี้นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ ต้องทำลาย low นี้นะครับหรือว่าไป supply ข้างบนนี้เลยนะครับอีกโซนหนึ่งครับนี่ฮะ โซนนี้น่าจะเป็น supply ที่ดีนะครับ supply ดีฝั่งนี้ด้วยนะครับนี่เป็น คิว เอ็ม นะครับเป็นฝั่งนี้ด้วยนะครับน่าหรือว่าจะขึ้นมาโซนนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น CHoCH ไปนะครับนี่ฮะใน เอช วัน นะครับแล้วก็ ลงมาที่ low ที่เขาทำไว้ล่าสุดนะครับถ้าลงนะฮะ ถ้าปิดเป็นแท่งแดงแบบนี้นะครับนี่ฮะ เขาจะไปสองโซนครับก็หา supply ที่ ทำให้เขาทุบลงมานะครับนี่ฮะก็จะลงต่อแบบนี้ในกรณีที่ยังไม่หลุด low นี้นะครับเขาก็อาจจะยังไงฮะ เขาอาจจะค่อยๆดันตัวขึ้นต่อก็ได้นะครับถ้าไม่หลุดนะฮะอ่าเรามาดูอีกช็อตหนึ่งทีหนึ่งนะครับว่าจะหลุด low ไหมนะครับจะหลุด low อ่าโซนตรงนี้ไหมนะครับนี่ฮะ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับว่าจะหลุด low โซนตรงนี้ไหมนะฮะนี่ถ้าหลุด แสดงว่าเขาลงต่อเลยนะครับเขาเป็นเทรน ขาลงนะครับทางนั้นนะฮะถ้าเขาไม่ลงต่อเขาก็จะขึ้นไปนะครับขึ้นไปหรือว่าฉลับ high นี่เลยก็ได้นะครับนี่ฮะ หรือว่าอาจจะฉลับขาขึ้นต่อเลยก็ได้นะครับนี่ ถ้าเกิดชนะ high นี้ต่อนะครับนี่เขาก็จะขึ้นต่อนะครับ เขาก็จะไปต่อเลยนะครับนี่ฮะย่อลงมานิดหนึ่งนะครับย่อลงมาแถวโซนตัวนี้ครับอีกนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ขึ้นต่อเลยนะครับขึ้นต่อไปนะฮะนี่ฮะจะเป็นแบบนี้ครับ ในกรณีที่ไม่หลุด low ครั้งล่าสุดที่เขาทำนะฮะ นี่ครับผมก็จะมาบอกไว้แบบนี้นะฮะ confirm low ตรงนี้ครับเป็นจุดสำคัญนะครับถ้าหลุดนะฮะแล้วเขาต้องหลุด low นี้ต่อนะฮะเท่านั้นเองครับผมถึงจะ <coughs> confirm เป็นขาลงชัดเจนนะครับ low ตัวนี้ที่ผมให้นะครับ ที่กราฟมันเบรกลงไปนะฮะ เบรกเป็นแท่งเต็มๆนะฮะเบรกเป็นแท่งเต็มๆลงไปแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะขึ้นย่อขึ้นไปนะฮะ ย่อขึ้นไปหา supply นะครับอ่ะเราก็ หาจังหวะ sell กันนะครับ เราหาจังหวะ sell กันในใน time frame เอช วัน นะครับ หรือว่าใน เอ็ม สิบห้า ค่อยๆย่อลงไปนะฮะ ถ้าเขาหลุดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะ ผมให้ถ้าเขาหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เมื่อหลุดแล้วครับ เขาขึ้นไปเราอาจจะได้ sell แถวโซนข้างบนนี้นะฮะ เราอาจจะได้ sell แถวราคานี้นะครับ แล้วก็แถวราคานี้นะฮะ แล้วเราแล้วเราก็ให้กราฟนะครับ เมื่อเราได้ sell แล้วนะครับ กราฟก็จะวิ่งลงมานะครับ หา low ตรงนี้นะครับ หรือว่าอาจจะวิ่งมาหา หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ไม่ไม่ลงต่อแล้วก็ดีดเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้เขาจะขึ้นต่อนะครับ เขาจะขึ้นต่อนะฮะ แสดงว่าเขาเขา CHoCH เฉยๆนะครับ เขาดูเหมือนว่าท่าทีเขาจะลงนะครับ แต่เขาก็ยังไม่ลงนะฮะ นี่ฮะ เขาก็จะขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าหลุดไปเลยนะครับนี่คือสัญญาณ confirm ว่าลงเลยนะครับ เนี่ยถ้าหลุดลงนี้ลงไปครับ สัญญาณ confirm ว่าลงเลยนะครับอ่ะวันนี้ครับมี สอง กรณีครับ ถ้าไม่ผ่านนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับเขาเขาดีดตัวขึ้นต่อนะครับ ดีดตัวขึ้นต่อนะฮะอ่ะเด้งเลยนะครับ เขาเด้งเลยนะฮะ แต่ถ้าเขาหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย แสดงว่าเขามีแนวโน้มที่อยากจะลงนะครับ โครงสร้างเขาเสียนะครับ โครงสร้างเขาเสีย แล้วย่อรอเขาย่อขึ้นมาแถว หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ หรือ หนึ่งเก้าสี่สาม เท่านั้นนะฮะ แล้วก็เราดู supply แล้วก็ sell ลงไปนะครับ stop loss เราก็วางไว้เหนือ high นี้นะครับ เหนือ high ตรงนี้นะครับ stop loss ของเรานะฮะเหนือ high ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ นี่ฮะประมาณนี้ก็ได้นะครับ ประมาณที่อ่าเนี่ย stop loss ของเรา ถ้าเราได้ sell นะครับ หนึ่งเก้าหกสาม นะครับ stop loss บนบนนิดหนึ่งนะครับ sell ลงไปนะฮะ ก็เราดูก่อนครับ จุดมุ่งหมายหลักก็คืออะไรนะครับ ต้องทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ถึงจะถึงจะเสียโครงสร้างนะครับ ต้องทะลุลงไปนะครับ ต้องนะฮะ ต้องทะลุลงไปเท่านั้นนะครับ อ่า wait for นะครับ wait for wait for อ่า wait for อ่า engulf นะครับ engulf หรือว่า breakout นะครับ เล่น breakout แล้วกันนะครับ wait for breakout นะฮะ breakout ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าหลุดลงไปนะฮะ แสดงว่ายังไงครับ แสดงว่าเขาจะอ่าเขาจะลงนะครับ เขาอยากจะลงนะฮะ ไม่ใช่ว่าลงเรื่องไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เขาแค่ทะลุเฉยๆนะครับ แล้วเขาก็จะย่อขึ้นไปหา supply zone นะครับ ที่ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง นะครับ และ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ นี่ฮะสำคัญเลยครับ key key หลักเลยนะครับ key หลักก็ต้องทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ นี่ฮะเราไปเอา หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็เล่น sell ลงมานะครับ sell ลงมาตาม supply zone นะครับ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง และ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ แล้วเรามาดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเมื่อเราได้ sell แล้วนะครับ เขาจะหลุด low ตรงนี้หรือไม่นะครับ ถ้าหลุด low นะครับ ท่านถือไม้ sell ข้างบนนี้ต่อเลยนะครับ ลงไปต่อเลยนะฮะนะครับ นี่คือในกรณีที่หลุดนะครับ และถ้าไม่หลุดก็เด้งขึ้นต่อครับไปที่ Supply ก่อนเลยนะครับ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง และ หนึ่งเก้าสี่สาม เลยนะครับ เราเรามารอเข้า buy ที่ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ นี่เป็น key หลักเลยนะครับ ถ้าหลุดก็รอย่อขึ้นไปเรา sell ครับ แต่ถ้าไม่หลุดหรือว่าเกิด pin bar ใน เอช โฟร์ เรา buy ขึ้นไปนะครับ stop loss เราก็วางไว้ใต้ pin bar ตรงนี้ครับ stop loss นะฮะ อันนี้น่าจะชัดเจนนะครับ มี สอง เคสนะครับ สอง scenario นะฮะ แล้วก็ถ้าอาจจะขึ้นต่อแบบนี้เลยก็ได้นะครับนี่ฮะ เพราะว่าเทรนยังเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้ายังไม่หลุด หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ที่ต่อไปครับ สวัสดีครับ